สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเพื่อนๆ นี่ก็ภาษาก็มาแบ่งปันในเรื่องของการที่เราทำบุญและความมุ่งหมายแห่งบุญมีสามระดับด้วยกันนะคะ ระดับแรกก็คือที่เราเพื่อประโยชน์สุขในปัจจุบันนะคะ ก็คือในเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็ในเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยเราก็เมื่อเราทำบุญนะคะ เราก็จะแบบว่ามีชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขค่ะเพื่อนๆเนาะ ระดับที่สองก็จะเป็นในระดับที่แบบว่าสูงประโยชน์สูงขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือในเรื่องของการพัฒนาจิตใจของเราให้เป็นคนดีมีศีลธรรมเนาะ มีพัฒนาความรู้คู่คุณธรรมนะคะ ก็จะทำให้สังคมเนี่ยน่าอยู่เนาะ แล้วเราก็จะมีช่วยการช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันนะ ก็เป็นในเรื่องของประโยชน์สุขในเรื่องของสังคมเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ระดับที่ระดับต่อไปก็สูงยิ่งขึ้นไปอีกก็คือในเรื่องของให้เรารู้ความเป็นจริงของสัจธรรมเนาะของโลกใบนี้เนาะ ความจริงแท้ ที่จริงของโลกใบนี้ก็คืออะไรเนาะ ความสภาพสภาวะความเป็นอยู่ในปัจจุบันเนาะ ความเป็นไปของโลก ความผันแปรของโลกเนี่ยเป็นยังไงให้เราไม่ไม่หวั่นไหวไปกับความผันแปรทั้งหลายนะในเกิดที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เนาะ ให้เรารู้ในเรื่องของประโยชน์สุขในเรื่องของในเรื่องของความ เอ่อแจ่มใสในจิตใจของเรานี่แหละนะคะ เพื่อนๆเนาะ ก็คือนี่คือประโยชน์สุขในเรื่องของสามระดับที่เราเป็นประโยชน์ในเรื่องของการทำบุญของเรานะคะ ก็ในเรื่องของด้านสังคมจิตใจแล้วก็ในเรื่องของ เอ่อปัญญาของเราที่จะได้พัฒนาเนาะ เขาบอกว่าโดยสรุปแล้วนะคะ ปุถุชนคนเราทำบุญก็เพื่อตัวเองนะคะ แต่คงดีกว่าถ้าเราทำบุญเพื่อพัฒนาจิตใจของเราเนาะ และคงดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ถ้าเราทำบุญเพื่อพัฒนาสติปัญญานะ แล้วก็ และคงดีที่สุดถ้าเราช่วยกันทำบุญทำทานนะ ทุกรูปแบบเป็นบุญกิริยาวัตถุสิบนะคะ ที่โค้ชภาษาแบ่งปันไปเมื่อวานนี้เนาะ เพื่อช่วยเหลือสังคมให้สงบสุขและดีไปด้วยพร้อมๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ พลังความดีสร้างโลกค่ะเพื่อนๆนะโค้ชภาษาเป็นกำลังใจให้คนทำดีค่ะ ทำดีได้ดีมีความสุขค่ะเพื่อนๆ Love you บ๊ายบาย เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ